โอเค อันนี้ในส่วนของจอ LCD นะครับ ตอนนี้ผมถอดไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบไฟดูนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ พอต่อไฟจะมีเสียงขึ้น 3 ติดนะครับ แล้วก็ขึ้น Welcome Vending Machine นะครับ แล้วตอนนี้สถานะรอก็จะขึ้นเป็น Insert a coin นะครับ ขึ้นเป็น Insert a coin แล้วก็เดี๋ยวลองหยอดเหรียญดูนะครับ ปึ๊บ หยอดเหรียญปุ๊บก็จะขึ้นเครดิต 10 บาทนะครับ ขึ้นเครดิต 10 บาท แล้วก็เราลองกด 10 บาทก่อนนะ ปุ๊บ ก็จะขึ้น loading ครับ ตอนนี้คือช่วงรอของ จอก็จะขึ้น loading นะครับ แล้วก็มีของมาตกที่หน้าเซ็นเซอร์ครับ pick up item นะครับ ตอนนี้คือของคาอยู่ที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะขึ้น pick up item ถ้าเอาของออกปุ๊บ ก็จะขึ้น thank you นะครับ แล้วก็กลับมาที่ insert a coin เหมือนเดิมนะครับ โอเค คราวนี้ลองหยอด2เหรียญ2เหรียญดูนะครับ ปึ๊บ หยอดเหรียญแรกก็จะเป็นเครดิต 10 บาท ครั้งที่ 2 ก็จะขึ้นเป็น 20 แล้วนะครับ คราวนี้ก็กดปุ่ม 20 ครับ ปึ๊บ ก็จะขึ้น loading นะครับ ตอนนี้คือ servo ทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ของมาตกครับ ปึ๊บ pick up item นะครับ ให้หยิบของนั่นเอง พอหยิบของออกปุ๊บ ก็ขึ้น thank you โอเค อันนี้คือการทำการแสดงข้อความของจอ LCD นะครับ